สวัสดีค่ะคุณภูชวลิต หนูชื่อนางสาวอารียา ชัยกุล ห้องม ห้าทับสี่ เลขที่ ยี่สิบสาม จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ได้ไปศึกษาค้นคว้ามา ในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดของศาสนา โดยได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด หก หัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกิดจากความไม่รู้ เนื่องจากมนุษย์ในสมัยก่อนยังไม่มีความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์ จึงไม่รู้และไม่เข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ จึงคิดว่าอำนาจเหนือธรรมชาติ หรือเทพเจ้าเป็นผู้ดลบันดาลให้เกิดขึ้น เช่น ไรจิน เทพเจ้าแห่งสายฟ้าในลัทธิชินโตของประเทศญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเชื่อว่าเสียงฟ้าร้องเกิดจากการที่ไรจินแปลงกายเป็นปีศาจแล้วตีกลอง หรือความเชื่อของคนในสมัยก่อนของชาวจีน ที่เชื่อว่าฟ้าผ่าเกิดจากการที่เทพเจ้าลุ่ยกง ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้า เป็นผู้ดลบันดาลให้เกิดขึ้น สอง ความกลัว สืบเนื่องจากความไม่รู้ จึงก่อให้เกิดความกลัว มนุษย์กลัวว่าตนเองจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ จึงเชื่อในเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ หรือเทพเจ้าเพื่อทำให้ตนเองสบายใจ เช่น ความเชื่อของคนญี่ปุ่นในสมัยก่อน ที่เชื่อว่าเมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องให้ซ่อนสะดือ ไม่อย่างนั้นไรจินเทพเจ้าแห่งสายฟ้าจะมากิน หรือความเชื่อของคนจีนในสมัยก่อน ที่เชื่อว่าฟ้าผ่าเกิดจากการที่เทพเจ้าลุ่ยกง ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้า ลงโทษทัณฑ์ผู้ที่ก่อความผิดจนไม่สามารถให้อภัยได้ สาม ความเชื่อ มนุษย์คิดว่าเมื่อตนเองเชื่อในเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ หรือเทพเจ้า จะทำให้ได้รับความคุ้มครองให้ปลอดภัย และได้รับผลประโยชน์ จึงมีการกราบไหว้บูชา เช่น คนญี่ปุ่นที่มีการบูชาเทพเจ้าบิชามอน ซึ่งเป็นเทพผู้คุ้มกฎ และปกป้องผู้บูชาจากภัยอันตราย และภูตผีปีศาจต่างๆ หรือว่าชาวจีนที่มีการกราบไหว้บูชาเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะในวันตรุษจีน ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย สี่ ความต้องการเหตุผล เมื่อมนุษย์มีความเจริญมากขึ้น สามารถพิจารณาสิ่งต่างๆได้ จึงต้องการหาความจริงของชีวิต ศาสนาประเภทนี้เป็นศาสนาประเภทอเทวนิยม เช่น ศาสนาเชนและศาสนาพุทธ ที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวช หลังจากทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ ได้แก่ การเกิดแก่เจ็บตาย จึงบำเพ็ญทุกกริยาเพื่อหาทางออกของชีวิต ห้า ความต้องการที่พึ่งทางใจ เมื่อมนุษย์รู้สึกว่าตนเองไม่ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ จึงต้องการหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เพื่อให้ตนเองรู้สึกปลอดภัยและสบายใจมากยิ่งขึ้น สิ่งนั้นก็คือ อำนาจเหนือธรรมชาติหรือเทพเจ้า หก ความต้องการความสงบสุขทางสังคม เนื่องจากความต้องการความสงบสุขทางสังคม จึงมีกฎหมาย ข้อบังคับต่างๆ และศาสนาที่มีหลักธรรมคำสอน ช่วยขัดเกลาจิตใจของมนุษย์ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ เช่น ศาสนาพุทธที่มีศีลห้า เป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ขอจบการนำเสนออินโฟกราฟิกในหัวข้อเรื่อง บ่อเกิดของศาสนา เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ